เราถึงไปเลยกันเด้อ
ใครรอคนเดียว
ขอบคุณนะคะ
ไอ้เหี้ย
นี่เนี่ยพี่พี่แมนป่ะชื่อแมนป่ะ
ไม่ใช่ครับ แมนแมน
ชื่ออะไรนะชื่อเอมมีผัวยังอยากมีผัวไปรำโชว์ไหม
เฮ้ย
ไม่ไม่แล้วเวลาพูดทำไมต้องเลียคอกูเนี่ย ชื่อเอ็มบ้ากามชอบอย่างเงี้ยชอบแบบเนี้ยเข้าเอวง่ายอุ้มแต่งง่ายให้ถ่ายรู่ป
อาจับภาพจับภาพหน่อยอ่าจับภาพหน่อย
ไม่ต้องจับภาพลงนะจับภาพหนู
เฮ้ยไปไหนแล้วไหนแต่หัวนะเอ๊ะแต่หัวนะ
เห็นต้องหัวหัวบนหัวล่างเหรอบอกอยู่ตรงไหนก็สวยจ้ะ
ลงวงไปลงวง ไม่ใช่ คนเนี้ยออกไปเนี่ยคนเนี้ย
เนี่ยทุกงานฉันจะโดนอย่างเงี้ยเออ เออ เออกูให้เจ้าภาพสวยคนเดียวก็ได้วะ
ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ไปไหนแล้วเห็นไหมไปไหนแล้ว
อีมาลายมึงออกห่างลูกกูหน่อยลงเบียดเขาน่ะ
เออ โอเค เอาอีกรูปหนึ่ง
สวย
มันรักกักแหละมันรักกัก
อะไรนะคะ
มันรักมันรักกัก
เออ
สวยมากเนี่ยกูไม่เห็น เอา
เขาไล่หนูหันไปเห็นหน้ากูสักครั้งด้วยเออ
ถ่ายหน่อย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 
อ่ะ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 เขาเป็นเจ้าภาพให้เขาวันหนึ่ง
ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่งให้วันเดียว
เดี๋ยวขอโทษนะ.